อาหารการกินเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นวัฒนธรรมเฉพาะตัวของแต่ละประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกาหลีที่มีความนิยมในการบริโภคเนื้อสุนัขมากกว่า100 ปี ฟังแค่นี้ก็รู้สึกแย่แล้วใช่ไหมคะ อย่าเพิ่งรีบปิดคลิปนะคะ เรื่องนี้มีที่มาค่ะ เป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ก่อนจะไปรู้เหตุผลเนี่ยของการทานเนื้อสุนัข ขอคนละ1ไลค์ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามพวกเรารอบรู้รอบโลกด้วยนะคะ จริงๆ แล้วเนื้อสุนัขเนี่ยไม่เคยเป็นส่วนสำคัญของอาหารเกาหลีมาก่อนประวัติศาสตร์ของประเทศ การทานเนื้อสุนัขในเกาหลีเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากผู้อพยพชาวคีตัน ที่หลั่งไหลเข้ามาในประเทศเกาหลีในราชวงศ์โคยอ คนเหล่านี้หลอมรวมกับราชวงศ์โชซอนในฐานะชนชั้นแพ็กจอง ที่แปลว่าชนชั้นคนขายเนื้อ ซึ่งถือเป็นชนชั้นที่ต่ำที่สุดในสังคมของโชซอนผู้คนที่บริโภคเนื้อสุนัขตามธรรมเนียมแล้ว มักจะเป็นทายาทของชนชั้นนี้ และมีแนวโน้มที่จะเป็นผู้สูงอายุ คนจน และชนบท แล้วคนเกาหลีเนี่ยเริ่มทานเนื้อสุนัขกันเมื่อไหร่ เริ่มจากในสมัยราชวงศ์โคยอ คศ 918 ถึง 1392 ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ และการรับประทานเนื้อวัวเนี่ยถือเป็นการผิดศีลธรรม และในตอนแรกเนี่ยถูกกีดกันและห้ามปรามเนื่องจากวัวเนี่ยถูกมองว่าเป็นเพื่อนร่วมงานของมนุษย์ โดยทั่วไปชีวิตสัตว์เนี่ยถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และไม่ค่อยมีการกินเนื้อสัตว์ อย่างไรก็ตามการรับประทานอาหารทะเลเนี่ยยังคงเป็นเรื่องปกติ ในช่วงหลังของราชวงศ์โคยอ การกินเนื้อสุนัขเนี่ยได้รับการแนะนำโดยชาวคีตันเล่ร่อนจากแมนจูเลีย ซึ่งผู้ลี้ภัยจากสงครามพลัดถิ่นเนี่ยได้หลั่งไหลเข้าสู่โคยอระหว่างการลุกรานของมองโกชาวมองโกเนี่ยที่บุกรุกได้ยกเลิกการห้ามเนื้อวัวและการรับรองบริโภคเนื้อสัตว์ในระหว่างการปกครองในช่วงราชวงศ์โชซอน คศ 1392 ถึง 1910 ชนกลุ่มน้อยคีตันได้หลอมรวมเข้ากับโครงสร้างทางสังคมในฐานะแบกจอง ซึ่งเป็นชนชั้นขายเนื้อกลุ่มแรกที่เป็นชนชั้นต่ำสุดของสังคมโชซอนในสมัยนั้น รัฐบาลโชซอนเนี่ยมอบหมายให้แบกจองจัดการกับปัญหาสุนัขดุร้ายดังนั้นเนื้อสุนัขเนี่ยจึงกลายเป็นอาหารสำหรับคนยากจนและชนชั้นล่างในราชวงศ์โชซอน ข้าราชการบางคนเนี่ยโต้แย้งว่าสุนัขเป็นเพื่อนร่วมทางของมนุษย์และสนับสนุนให้มีการห้ามบริโภคเนื้อสุนัข และในราวปีคศ 1816 จองฮักยูลูกชายคนที่สองของจองยักยอง ซึ่งเป็นนักการเมืองและนักวิชาการที่มีชื่อเสียงของราชวงศ์โชซอนในขณะนั้น ได้เขียนบทกวีชื่อนงกะโวลียงนงกะ ซึ่งอธิบายถึงสิ่งที่ครอบครัวเกษตรกรรมทำในแต่ละเดือนปี ในคำอธิบายของเดือนสิงหาคมเนี่ย บทกวีเล่มนี้เล่าถึงผู้หญิงที่แต่งงานไปแล้วไปเยี่ยมพ่อแม่ที่บ้านเกิดของเธอ ด้วยเนื้อสุนัขต้มเค้กข้าวและไวน์ขาว ซึ่งแสดงถึงการปฏิบัติในชุมชนเกษตรกรรมในชนบทในขณะนั้น รวมถึงหนังสือที่เขียนโดยนักวิชาการชาวเกาหลีฮงชอกโมในปี 1849 มีสูตรสำหรับโบชิงทัน ซึ่งก็คือซุปสุนัขต้มกับต้นหอมและพริกแดงป่น 3 วันที่ร้อนที่สุดของฤดูร้อนตามปฏิทินจันทรคติ เรียกตามประเพณีว่าซัมบก ซึ่งชาวเกาหลีเนี่ยมักจะกินซัมเกเยทังซุปไก่โสม หรือโชเกเยทังซุปไก่เย็น แต่ชาวเกาหลีบางคนเนี่ยเลือกที่จะกินโบชิงทันซุปเนื้อสุนัขแทน แสดงให้เห็นว่ามีการบริโภคเนื้อสุนัขขึ้นเรื่อยๆ ประเภทของอาหารเนื้อสุนัข โบจิงทัน แกจังกุ๊ก คือสตูที่มีเนื้อสุนัขต้มและผัก แกโกกิจิยองโก คือหม้อไฟเนื้อสุนัข สตูสุนัขที่ทำขึ้นอย่างประณีต แกชูหยอก คือเนื้อสุนัขต้ม แกโกกิมูจิม คือเนื้อสุนัขนึ่งใส่ต้นหอมเกาหลีและผักผสมเครื่องเทศ แกโซจู คือเครื่องดื่มผสมที่มีเนื้อสุนัขและส่วนผสมอื่นๆของยาจีน เช่น ขิง เกาลัด และพุทรา เพื่อเพิ่มพลังความอบอุ่นให้กับร่างกาย สุนัขพันธุ์ไหนเป็นที่นิยม สุนัขพันธุ์หลักที่เลี้ยงเพื่อเอาเนื้อ เป็นพันธุ์พื้นเมืองที่ไม่จำเพาะเจาะจง ชื่อว่านูลิงกิ หรือฮวางกู นูลิงกิเนี่ยไม่ใช่สุนัขประเภทเดียวที่ถูกฆ่าเพื่อเอาเนื้อในเกาหลีใต้ ในปี 2015 The Korea Observer รายงานว่าสุนัขหลายพันธุ์ได้รับการผสมพันธุ์ไว้สำหรับรับประทาน เช่น ลาบราดอร์และคอกเกอร์ โดย Humane Society International ร่วมมือกับเกษตรกรผู้เลี้ยงสุนัขมาตั้งแต่ปี 2015 เนี่ย มีความพยายามที่จะปิดฟาร์มสุนัขเนื้อเหล่านี้ และนำสุนัขกลับบ้าน ในเดือนสิงหาคม 2020 พวกเขาได้ปิดฟาร์มเนื้อสุนัขไปแล้ว 16 แห่ง และได้ช่วยเหลือสุนัขไปแล้วกว่า 2,000 ตัว ระหว่างปิดฟาร์มเนี่ย เป็นที่แน่ชัดว่ามีการพบสุนัขทุกสายพันธุ์ในสถานที่เหล่านี้ อาทิเช่น Golden Retriever Beagle Poodle Husky Tosa และ Jindal สถานการณ์ปัจจุบันในปี 2019 มีร้านอาหารน้อยกว่า 100 แห่งจากร้านอาหารมากกว่า 520,000 ที่เสิร์ฟเนื้อสุนัขในกรุงโซล และจำนวนร้านเนื้อสุนัขยังคงลดลงทุกปี ร้านอาหารบางแห่งรายงานว่าการบริโภคลดลง 20-30% ต่อปี รายงานของโชซันอินโบลปี 2022 พบว่าลูกค้าของตลาดเนื้อสุนัขมีแนวโน้มว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือผู้สูงอายุที่มีอายุมากกว่า 70 ปี ตลาดเนื้อสุนัขรายใหญ่ทั้งหมดได้ทยอยปิดตัวลง ทั่วประเทศเกาหลีใต้ สาเหตุหลักมาจากยอดขายที่ลดลง และในปี 2021 ตลาดเนื้อสุนัขแห่งสุดท้ายที่เหลืออยู่ในแทกูก็ได้ปิดตัวลง ทำให้เนื้อสุนัขเนี่ยหายากมากและนิยมบริโภคแค่เฉพาะกลุ่ม จากการสำรวจในปี 2018 ผู้คนส่วนน้อยไม่ถึง 3.9% ของประชากรในเกาหลีใต้ที่บริโภคเนื้อสุนัข ชาวพุทธของเกาหลีส่วนใหญ่ถือว่าการกินเนื้อสัตว์หรือผลิตภัณฑ์นมเป็นความผิดทางศีลธรรม แต่ชาวเกาหลีคาทอลิกมักจะกินเนื้อสุนัขมากกว่าศาสนาอื่นในเกาหลี ความขัดแย้งกับต่างประเทศในการบริโภคเนื้อสุนัข ในปี 1984 ก่อนการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนในกรุงโซล รัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยได้สั่งห้ามการขายเนื้อสุนัขภายรอบประตูเมืองกรุงโซล และก่อนการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2002 เกาหลีใต้ได้รับแรงกดดันจากกลุ่มสิทธิสัตว์ เช่น พีต้า เรียกร้องให้รัฐบาลเกาหลีแก้ไขปัญหา บิจิต บาดอน หัวหน้าของลาฟองเดซิอองบิจิต บราดอน ได้เปิดตัวแคมเปญในระหว่างการแข่งขันฟุตบอลโลกปี 2002 เพื่อไม่ให้มีการขายเนื้อสุนัขในเกาหลี และสนับสนุนให้มีการคว่ำบาตรการแข่งขันทำให้เกิดแรงตอบโต้จากคนเกาหลี บาดอนถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก และถูกเยาะเย้ยว่าหยาบคายและดูถูกคนเกาหลี บิจิต บาดอนก็ตอบโต้ด้วยการเรียกชาวเกาหลีว่าคนป่าเถื่อน ในเดือนตุลาคม 2018 สสชั้นนำของอียิปต์ มาร์กาเร็ต อาเซอร์ เสนอให้อียิปต์ส่งออกสุนัขจรจัดเพื่อบริโภคเนื้อสัตว์ไปยังประเทศต่างๆ เช่นเกาหลีใต้ เพื่อแก้ปัญหาสุนัขจรจัดในประเทศที่มีประชากรมากเกินไป แถลงการของอาเซอร์ก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในหมู่ผู้สนับสนุนสิทธิสัตว์และหน่วยกู้ภัยในอียิปต์ แม้ว่าจะไม่ได้มีการปฏิบัติจริง แต่อย่างไรก็ดี แถลงการนี้เกิดขึ้นเมื่อตลาดเนื้อสุนัขรายใหญ่ในเกาหลีใต้ได้ปิดตัวลงแล้ว เนื่องจากขาดความต้องการ แรงงานข้ามชาติชาวเกาหลีที่อาศัยอยู่ต่างประเทศ และเด็กชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชีย ก็เผชิญกับการเลือกปฏิบัติ การกลั่นแกล้ง และการเหยียดเชื้อชาติ เนื่องจากแนวคิดเหมารวมของคนเกาหลีที่กินเนื้อสุนัข การเหยียดเชื้อชาติดังกล่าวยังคงมีอยู่ แม้ว่าการกินเนื้อสุนัขจะไม่ใช่วิธีปฏิบัติที่แพร่หลายในเกาหลี ในปี 2021 ปาร์คจีซอง อดีตผู้เล่นที่แฟนๆชื่นชอบของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ได้ขอให้แฟนๆของสโมสรฟุตบอลหยุดร้องเพลงเชียร์เพื่อเป็นเกียรติแก่เขา ซึ่งรวมถึงทัศนคติที่ว่าคนเกาหลีกินเนื้อสุนัขด้วย ชาวอเมริกันเชื้อสายเอเชีย รวมทั้งชาวอเมริกันเชื้อสายเกาหลี ตกอยู่ภายใต้การเหมารวมทางเชื้อชาติว่าเป็นพวกกินสุนัขมานานหลายทศวรรษ ตัวอย่างคือ เจ เลโน พิธีกรรายการโทรทัศน์ ซึ่งเคยนำเอาแนวคิดแบบแผนของชาวเกาหลีที่กินเนื้อสุนัขมาใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในมุกตลกของเขา ยกตัวอย่างเช่น ในช่วงโอลิมปิกฤดูหนาว 2002 เจ เลโน พูดติดตลกว่า คิมดองซุก นักสเก็ตระยะสั้นของเกาหลีใต้ จะกินสุนัขของเขา MGIC Group ยื่นฟ้องเลโน ในนามของชาวเกาหลีอเมริกันจำนวน 50,000 คน เรียกร้องให้มีการขอโทษและเรียกร้องค่าเสียหาย ในที่สุด เจเลโนก็ขอโทษในปี 2021 แต่ก็ถือว่าเรื่องตลกนี้ได้เหยียดชาวเกาหลีเป็นเวลาหลายสิบปีจากนั้น ความขัดแย้งระหว่างคนเกาหลีด้วยกัน จากการสำรวจในปี 2018 ในเกาหลีใต้ ผู้คนส่วนน้อยกว่า 3.9% ของประชากรยังคงกินเนื้อสุนัข ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือโบชิงตัน ที่แปลว่าซุปปกป้องร่างกาย อันเชื่อว่ามีสรรพคุณทางยา ในปี 2020 Nielsen Online Research ได้ทำการสำรวจ 2 ครั้งจากผู้คน 1,000 คน ตั้งแต่เดือนมิถุนายนถึงกันยายน จากการสำรวจชาวเกาหลีใต้ 83.8% ระบุว่าพวกเขาไม่เคยกินเนื้อสุนัข และไม่มีแผนที่จะบริโภคเนื้อสุนัขอีกในอนาคต 58.6% สนับสนุนการห้ามใช้เนื้อสุนัข และ 57% กล่าวว่าการบริโภคเนื้อสุนัขส่งผลต่อการสร้างทัศนคติเชิงลบต่อเกาหลีใต้ Human Society International กล่าวว่า ชาวเกาหลีส่วนใหญ่ไม่กินเนื้อสุนัข และจำนวนที่เพิ่มขึ้นก็รับรู้ว่าสุนัขเป็นเสมือนเพื่อนสัตว์เลี้ยงของมนุษย์ที่ทานไม่ได้ ผลการศึกษาในปี 2019 พบว่าสุนัขในฟาร์มมีระดับคอร์ติซอลในขนมากกว่า 2 เท่า เมื่อเทียบกับสุนัขเลี้ยง ซึ่งบ่งชี้ว่าสุนัขที่เลี้ยงในฟาร์มเนื้อมีความเครียดทางสรีรวิทยาเรื้อรัง ผลลัพธ์ที่ได้จึงสนับสนุนความจำเป็นในการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบ นโยบาย และกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงสุนัขเพื่อบริโภคเนื้อ ตลาดเนื้อสุนัขที่ใหญ่ที่สุด ตลาดโมแรน ปิดตัวลงอย่างเป็นทางการในปี 2019 หลังจากยอดขายลดลงหลายปี แม้ว่าจะมีการค้นพบการลักลอบขายที่ผิดกฎหมายในปี 2020 ในเดือนมิถุนายน 2021 ศาลเทศบาลของเกาหลีใต้ตัดสินว่าการฆ่าสุนัขเพื่อเนื้อสัตว์นั้นผิดกฎหมาย แม้ว่ากฎหมายนี้ไม่ได้ทำให้การบริโภคเนื้อสุนัขผิดกฎหมายก็ตาม แต่ด้วยเหตุการณ์นี้ก็ถือว่าเป็นการปิดฉากการทานเนื้อสุนัขอย่างถูกกฎหมายไปโดยปริยาย ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะมีการลักลอบขายเนื้อสุนัขและบริโภคเนื้อสุนัขก็ตาม แต่ก็ถือได้ว่าสังคมของเกาหลีใต้รังเกียจคนกลุ่มนี้เป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าเป็นจุดดำเล็กๆที่สร้างความเจ็บช้ำให้กับคนเกาหลีทั้งหมด มันเปรียบเสมือนเรื่องจริงที่คนเกาหลีไม่อยากจำ แต่ไม่ว่าจะทำยังไงคนอื่นก็ไม่ยอมลืม วันนี้พวกเรารอบรู้รอบโลกขอลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ